พี่น้องจ้า <laughs> มีอะไรมาอวดด้วย อืม วันนี้เดินเข้าสวน นี่ <laughs> จะพามาดูตัวนี้นี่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  ดอกกระเจียวพี่น้อง นี่คือดอกกระเจียว <laughs> นะคะ โอ้ย บ่ได้ถือมีดมานำ ดอกกระเจียว กำลังแตกพี่น้องจ๋าปงขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย นะคะ ออกดอกแล้วพี่น้อง ดอกกระเจียวข่อยออกดอกแล้ว มีดอกกระเจียวด้วยพะนะ หมู่เพิ่นว่า มีอยู่จ้ะมีอยู่ปลูกไว้ในสวน ปลูกไว้ถ้าเก็บกินเนาะเป็นกระเจียวหวาน นะคะเพื่อนๆกำลังออกดอกกำลังเริ่มจ้ะพี่น้องจ้า กำลังเริ่มนะคะ กอนี้มีอยู่สามดอก เดี๋ยวเราจะไปดูกอใหม่นำเนาะ ปลูกไว้เป็นแถวพี่น้องซุ่มบ่ทันเกิดก็มีนะ ซุ่มเกิดแล้วก็มีซุ่มบ่ทันเกิดก็มีนะคะ นะคะเพื่อนๆ อืม งามบ่ ดอกกระเจียวมาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปลวกเอาไปต้มเอาไปแจ่ว กินสดก็ได้นะ นี่ บางคนเพิ่นเก็บไปเพิ่นก็จะไปกินสดนะพี่น้อง แต่ว่านี่บ่ทันเคยกินสดจักเทื่อ ก็ นะคะ อืม ตัวนี้มีกอนี่มีอยู่สองดอกโอ้ตัวนี้เพิ่นแก่แล้ว เพิ่นเกิดโดนแล้วเพิ่นแก่แล้วตัวนี้ แต่ตัวนี้กำลังพอกินนี่ ตัวนี้กำลังพอกินพี่น้องจ้า ตัวนี้กำลังพอกินนะคะ เพิ่นกอใหญ่อยู่นะพี่น้องจ้าเพิ่นกอใหญ่อยู่เดี๋ยว มื้อใดว่างๆจะมาทำความสะอาดกัน ปลูกต้นแค่ฝรั่ง ปลูกต้นแค่ฝรั่งอยู่ข้างกอดอกกระเจียวเพิ่น นี่กำลังแตกยอดใหม่ นี่ แค่ฝรั่งนะคะกำลังแตกยอดใหม่อะนะ อยู่ในแถวดอกกระเจียวนี่แหละ อยู่แถวนี้ก็จะมีดอกกระเจียว แล้วก็มีต้นแค แล้วก็มีผักหวานป่า นะคะเพื่อนๆ ปลูกสมกันไว้นี่แหละพี่น้องจ้าอยากยังก็ให้มันได้กินเนาะ นี่ บ่ต้องไปซื้อเพิ่น ต้องลงมาทำความสะอาดเพิ่นละมั้งแถวนี้ นะคะเพื่อนๆ นี่อีกกอหนึ่ง ตัวนี้ ตัวนี้ก็ยังกินได้อยู่พี่น้องจ้านี่ยังกินได้อยู่ ตัวนี้ ตัวนี้ก็กินได้นะคะ แต่เราไม่กินตัวนั้น เราจะมากินตัวนี้ นี่เราจะมากินตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ นี่ <laughs> นี่นี่นี่ กินตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ กินตัวนี้ แล้วก็มากินตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้มันกินได้อยู่นะ กอใหญ่อยู่พี่น้อง พี่เพิ่นกำลังขึ้น นี่ นี่กำลังขึ้นเลยนี่ ตัวนี้เพิ่นกำลังตั้งท้องนะคะ เขากำลังตั้งท้องเลยนี่ นี่ก็แม่น แต่ดอกกระเจียว นี่ก็แม่น ตัวนี้ก็กำลังตั้งท้องเหมือนกัน กอใหญ่อยู่พี่น้องจ้า กอใหญ่ นะคะ นี่ ปลูกไว้อย่างละเล็กอย่างละหน่อยพี่น้อง พอได้เก็บกินเนาะ อยากก็ให้ได้กินนำเพิ่น นะคะเพื่อนๆ นี่ วันหนึ่งหันอยู่หัน อืม เห็นบ่ เห็นบ่ดอกน่ะ ตัวนี้ก็คือต้นดอกแค แคฝรั่ง ส่วนตัวนี้ก็คือดอกกระเจียว นะคะเพื่อนๆ เราจะมาดูตัวนี้บ้าง อืม กำลังขึ้นเลยพี่น้อง กำลังขึ้นเลยนี่ ตัวนี้มีหลายดอก นี่ ตัว ตัวที่กำลังพอเก็บนี่มีอยู่สามดอกพี่น้องจ้านี่ นี่สามดอกนะคะ แต่ตัวนี้เขากำลังตั้งท้องอยู่นี่ นี่ ตัวนี้กำลังตั้งท้อง นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็กำลัง กำลังขึ้น หญ้าหลายเนาะพี่น้องจ้า ส่วนตัวนี้เพิ่นเกิดตั้งแต่รอบแรกที่เคยถ่ายวิดีโอในเอลองหมักแตง ที่พี่น้องได้เห็นเห็นเป็นดอกแรกเลยตัวนี้ นะคะ เพิ่นก็จะมียาวไปน้ำลองหมักแตงนี่พี่น้องยาวไปเลยพุ่น จูนั่นก็หนึ่งกอนั่นนะ เพิ่นจะมียาวไปเลยจ้ะจนสุดจนสุดลองแตงนะคะ เป็นแถวดอกกระเจียว กำลังเกิดพี่น้องจ้ากำลังเกิด กำลังได้กิน ตัวนี้ก็คือ ต้นบักหลอด บักหลอดหวานเพิ่นว่า ปลูกไปอย่างละเล็กอย่างอย่างละเล็กอย่างละหน่อยพี่น้องจ้าลิ้นพันกัน <laughs> เว้าไปเว้ามาลิ้นพันกัน นี่ อานา นี่ก็คือดอกกระเจียว งามบ่พี่น้อง สวยไหมคะ ผู้ใดอยากเก็บก็มาเก็บเด้อพี่น้องจ้า อันนะ พอดีเก็บเลย อืม ขอพับนิ่งหน่อยนะคะลูก ยังมีอีกหลายกออยู่พี่น้องมีอีกหลายกออยู่จ้ะเพื่อนๆจ้า นี่นะคะ นี่อีกหลายกออีกอีกสองสามแถวเนาะ ที่เพิ่นมีดอกกระเจียว นี่ก็คือดอกกระเจียวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพามาเก็บ อีกหนึ่ง มีแนวต้มมีแนวกินกับเจียวก่อนมีปลาหนึ่งใส่กันเดี๋ยวจะพามาเก็บ อาจจะเป็นมื้ออื่น นะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือดอกกระเจียว นี่อีกหนึ่ง นี่ก็อีกหนึ่งกอนี่เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นออกมา <laughs> เพิ่นออกมาโดนแล้วเดี๋ยวเพิ่นจะเพิ่นจะแก่แล้วนี่ซุ่มนี่เนาะ พวกนี้เพิ่นจะแก่แล้วพี่น้องจ้า ตัวนี้ถ้าจะ แก่แล้วกินไม่ได้แล้วตัวนี้ ตัวนี้ยังกินได้อยู่พี่น้องนี่สองดอกนี่กินได้อยู่ตัวนี้กินได้ ตัวนี้ก็กินได้ แต่ตัวนี้เขาจะมีอายุมากแล้ว <laughs> ตัวนี้มีอายุมากแล้ว เขาเกิดแต่โดนแล้วนะ นี่ นะคะเพื่อนๆ พอได้กินพี่น้องจ้าปลูกอยู่นำกันกับผักหวานนี่ก็คือต้นผักหวานนี่กำลังเริ่มแตกแหนงใหม่ๆแตกยอดใหม่ ผักหวาน นี่ก็คือผักหวานคือกันนี่ผักหวาน ตัวนี้ใหญ่แล้ว นะคะเพื่อนๆเพิ่นก็จะเป็นแถวยาวไปพูนจะเป็นดอกกระเจียวยาวไปเลยพี่น้องจ้าพูนไปจนสุดพูน นะคะ ตัวนี้เป็นแถวที่สอง ต้องมาทำความสะอาดเพิ่นแล้วนี่ เกิดไปกอละดอกสองดอกก่อน นะคะแล้วเพิ่นก็จะเกิดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆเพราะว่าหอดยามที่เพิ่นจะเกิดแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่คือดอกกระเจียวดอกกระเจียวหวาน ปลูกไว้อย่างละเล็กอย่างละหน่อยพอได้เก็บกินนะพี่น้อง นะคะพอบ่ได้ซื้อเพิ่นนะคะ อยากหยังก็ให้ได้กินเนาะ มาเราจะมาเบิ่งกอนี้กันบ้าง นี่ นี่ อุ้ยอะ นี่ มาเบิ่งกอนี้กันบ้างนี่ เพิ่นก็กำลังแทงคือกันกำลังแทงหน่อ นี่กำลังแทงหน่อขึ้นมา ตัวนี้ก็คือผักหวาน นี่คือผักหวานพี่น้อง นี่คือต้นผักหวานจ้ะพี่น้องจ้านี่ ผักหวานที่เอามาปลูกลงใหม่ นะคะ นี่ก็คือดอกแค นี่ดอกแคเป็นดอกแล้ว ปลูกไว้แซมต้นผักหวานนี่เพิ่นเป็นหมู่กันเป็นพี่เลี้ยงผักหวานนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือดอกกระเจียว ผสมผสผสมผสานกันอยู่นี่แหละพี่น้อง อยากหยังก็ให้ได้กินนะคะ